สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆ ติดแล้วติดแล้วนะครับ รถ รถมอเตอร์ไซค์คุณครูนะครับ อ่า จอดทิ้งไว้สองปีฝ่านะครับเอาผ้าคลุมอย่างเดียว <laughs> นะครับ มีพวกเขาถามมาว่าเครื่องติดไหมเนี่ยเครื่องติดไหมเนี่ยไม่อยากจะคุยนะครับรถของดีเจโม่งทุกคันที่จอดผ้าคลุมไว้เครื่องติดทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือไม่จะเป็นรถยนต์ นะครับติดทุกคันแต่ว่านานๆจะติดทีหนึ่งนะครับส่วน ฮอนด้าดีมของครุสภาเมื่อซื้อตอนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ มาสองปีที่แล้วก็เลยเอาผ้าคลุมไว้เพราะว่าไม่มีเวลาจะ ใช้งานนะครับแล้วก็พอดีเมื่อวานนี้ก็ได้ ลากได้ขุดมันขึ้นมาแล้วนะครับแล้วเช้านี้ก็ไปซื้อน้ำมงน้ำมันมาใส่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถอดคาบูออกมาล้างไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เครื่องคาบูเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวก็จะต้องเช็ครายการอื่นๆต่อไปนะครับเพื่อจะได้เอาไว้ขับไปซื้อเบียร์นะครับไม่ใช่อะไรหรอกรถมีหลายคันบางทีใกล้ๆก็ขี้เกียจขี้เกียจเอารถเก๋งคันงามไปก็เอา ฮอนด้า คันนี้นะครับ Honda คุรุสภาคันนี้ที่ซื้อไว้หลายปีหลายสิบปีก่อนนู้นนะครับก็เดี๋ยวได้เอาไปขี่ซื้อเบียร์กิน <laughs> ชอบใจจริงๆ ใครนะครับที่ดูถูกว่าเครื่องรถไม่ติดนะครับใครที่ถามมาบอกว่าติดไหมเนี่ยติดไหมเนี่ยดูเอาเองดูเองนะครับติดเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ฟันก็จะออกมามากนิดนึงเพราะว่าเอาน้ำเครื่องหยอดไปในกระบอกสูบ <laughs> ความเคยชินของช่างนะครับเป็นช่างด้วยเป็นครูบาอาจารย์เขาด้วยนะครับมันย่อมทำได้มันย่อมทำได้ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคุยครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ